สวัสดีครับ มาพบกับผมป๋าเอลหัวหมุนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม cleopatra กัน ตอนนี้มีทุนอยู่ 100 บาท เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กำไรไหม เรามาเริ่มเล่นที่ bet ที่ 2 บาทนะครับ มา เริ่มกันเลยมา โอ้โห scatter มาอีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัว โอ้โห ไม่ได้นะฮะ ไปต่อ วาย โอ้โห โอเค ไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย ตัวนี้แพงด้วย อ๋อ เฮ้ย 9มา 9มาอีก 9มาอีก 9 8ตัวแล้ว อ๋อ ยังเท่าทุนอยู่นะฮะ โอ้โห ไปต่อครับ scatter ไม่มาให้ผมเลยนะ วายมาแล้ว อ๋อ 2 บาท แล้วหมุนนานอย่างนี้เป็นยังไง scatter มาแล้ว ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวนึง อ๋อ ไม่มา โอ้ ทำไมผมเห็นคนอื่นเขาแตกกันเยอะ เยอะจัง คิวมาแล้ว 6แล้ว 6ตัวแล้ว คือ6ตัว อ๋อ อ๋อ เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นแบบชิวๆ หาค่าขนม อ๋อ ตอนนี้เหลือ 80 บาทละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเหลือ 70 บาท เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเบ็ดดูนะ scatter มาแล้ว ขออีกตัวหนึ่ง scatter ขออีกตัวหนึ่ง ไม่มาให้ผมเลย มาอีกแล้ว มาให้ลุ้น มาให้ลุ้นตลอด มาให้ลุ้นตลอด scatter มาแล้ว โอ้โห มาครับ เรามาลุ้นกัน ลุ้นกันหมุนฟรีกัน มาครับ โอ้เขียวเขียวดิ เล่นแบบทีเผลอ มา โหสบายแล้วครับสบายแล้ว อันนี้บวก4ไปเลย เรียบร้อยครับ มาครับผม โอ้โหหมุนฟรี scatter ตอนนี้คูณ5แล้วนะ คูณ5แล้วนะ ขอคูณเยอะดิโอ้ยตัวแพงโอ้โห ได้อะไร30 บาทโอเคเท่าทุนละมา ต่อ มาหน่อยเถอะ ไม่ได้อะไรเลย มาแล้วโอ้ยคูณ9แล้ว คูณ13โอเค ถือยังได้อยู่ จะกี่บาทนะครับ54 บาทโอเค ได้กำไรมา5 บาท55 บาทแล้วนะฮะ โอ้ scatter คูณ17แล้วนะ โอเค ไปต่อครับ ขอเถอะขอเถอะขอเถอะโอ้ยคูณ21โอ้ย25ไม่อีกไม่อีก โอ้ เราได้รางวัลก้อนโตแล้วนะ ถ้าเราเนี่ยโอ้โหเงินรางวัล super mega 150 บาท โอ้บวกมา156แล้วตอนนี้หมุนเหลืออีก4ครั้ง ขออีกเอาอีกขอคูณเยอะๆหน่อย ขอคูณเยอะๆหน่อย29แล้ว เหลืออีก2ครั้ง มาอีกแล้วมาอีกแล้วคูณ33แล้ว คูณ37แล้ว มาอีกไม่โอ้โหไม่มาให้ผมต่อ โอ้โห229นี่เราบวกมา500แล้วนะครับ มาอีกทีนึงขอเน้นๆขอเน้นๆขอจังๆโอ้ไม่ให้ผมเลย เฮ้ยบวก400บวก500แล้วน่ะ ใช่ป่าววะ โอ้ยทุน100ตอนนี้585 บาท มา เราลองมาเล่นกันอีกสัก5 นาทีนะ ลองดู โอ้ย2 บาท ยัง2 บาทอยู่ หรือจะเพิ่มเป็น4 บาทดี เราซื้อฟีเจอร์ดีกว่า ลองซื้อฟีเจอร์ดีกว่า150 บาท มา ลองอีกเรามีทุนแล้วจัดมา ไปครับ อุ้ย โอเค ไปต่อ โอเค ต่อครับผม เรียบร้อย มา เราขอผมขอรอบนี้ผมขอคูณเยอะๆได้ไหม ขอคูณเยอะๆนะตอนนี้คูณ5แล้วมา ผมขอคูณอีกมาคูณโอ้โหคูณ9ละ มาอีก13แล้ว ขอจังๆนะ17 21มาอีกแล้ว25โหรอบนี้ แม่งเอาว่ะแม่งเอาว่ะ29 33โอ้โห37ว้าว โอ้โห อิ่มไหมครับอิ่มไหมครับ โอ้โห super mega 216 บาทนี่คือ bet ครั้ง2 บาทนะเนี่ย
ว้าว
โอ้ตอนนี้ มีเงิน696ละโอ้ยคูณ41ละ มา45โอ้โห ใครบอกแตกยากเนี่ย ฮะ โอเค ผมขออีกนะ เอาคูณ70แม่งไปเลย โอ้โหมาอีกแล้ว49แล้ว53แล้ว57แล้วโอ้ยรอบนี้มันมาว่ะโอ้โห61มาอีกดิ โอ้โห โหนี่เราทุนแค่100 บาทนะเนี่ย โหตอนนี้บวกเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห super mega บวกโห1,000แล้ว
ว้าว
โอ้ย กำไร เท่าไหร่900แล้วเนี่ย900กว่าบาทแล้วเนี่ย โหมันเอามาเฮ้ยมาอีกนะขออีก โหรอบนี้ขออีกโอ้โห scatter มาอีกโหคูณ65แล้ว โอ้โห อีก3รอบ ก็ยังดี โอ้โห325แล้วครับ เพื่อนๆ ทุน100เดียวเองนะเพื่อน <laughs> มารอบสุดโอ้ยมาแล้ว คูณ6 69แล้วรอบสุดท้ายผมขอจังๆนะ ผมขอโอ้ ไม่ให้ผมเลย โอเคครับกำไรวันนี้ก็พอใจแล้วกับ cleopatra เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนด้วยนะครับคลิปหน้ามีเกมอะไร หรือมีใครอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ